สวัสดีครับ พบกับช่อง CIT Channel กันแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็อยากจะมาแนะนำเป็น trick นะครับสำหรับคนที่ใช้ iPad หลายคนเลยนะครับ เชื่อว่าอุปกรณ์ที่ต้องมีนะครับ เวลามี iPad รุ่นใหม่ๆนะครับ นั่นก็คือ Apple Pencil นั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Apple Pencil รุ่นที่ หนึ่ง หรือรุ่นที่ สอง ต่างๆ นานานะครับ ก็ใช้งานได้ดีเหมือนกันนะครับ โดยวันนี้นะครับผมอยากจะมาแนะนำทุกคนนะครับ เกี่ยวกับ trick ของ Apple Pencil นั่นเองนะครับ ว่าใช้ยังไงให้คุ้มค่าที่สุดนะครับกับ iPad นะฮะ โดยขั้นตอนแรกนะครับ ทุกคนก็ต้องโหลดเป็นเอ่อ iOS สิบสี่ ขึ้นไปก่อนนะครับ นี่นะฮะ เป็น iOS สิบสี่ นะครับนี่หลังจากนั้นนะครับก็มาที่ Apple Pencil นะครับ แล้วก็ต้องกดเปิดคำสั่ง Scribble นะครับคำสั่งนี้นะฮะกดเปิดไว้นะครับ โดยฟังก์ชันนี้นะครับจะใช้ได้แค่ภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ ก็น่าเสียดายนิดนึงนะฮะแต่ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ โอเคพอเปิดมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวผมลองเข้าไป Safari ให้ดูก่อนนะครับ พอเปิดมาแล้วนะครับ สมมติว่าเราอยาก search คำว่าอะไรก็เขียนไปตรงนี้เลยนะครับ อย่างผมเขียนคำว่า Apple Pencil เห็นไหมครับว่ามัน generate เป็นตัวอักษรให้ทันทีเลยนะครับ แล้วถ้าเราอยากกดค้นหาก็มาตรงนี้เลยนะครับ กดปุ๊บ เห็นไหมครับว่ามันก็ค้นหาให้เลย เรียกว่าเราไม่ต้องแทบใช้คีย์บอร์ดเลยครับ คือมันก็รู้ด้วยนะว่าเราใช้คีย์บอร์ดกด หรือว่าใช้เป็น Apple Pencil กด เห็นไหมครับว่ามันสามารถจับได้ ก็เรียกว่าฉลาดมากนะครับ ก็คือเราสามารถเขียนได้ทุกที่ที่มันเป็น Input ตัวหนังสือเลยนะครับ อย่างตรงเนี้ยช่อง Search Google แล้วก็ Search ได้นะครับ เดี๋ยวขยายให้ดูนิดนึง ก็สามารถเขียนได้หมดนะครับ อย่างผมเขียนเป็นอ่ะ test อ่ะเห็นไหมครับว่ามันได้ทุกตรงเลยนะครับ ที่เราสามารถเขียนลงไปได้นะครับ ก็คืออันไหนที่มันมีให้พิมพ์เราก็สามารถเขียนไปได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันยังไม่สิ้นสุดเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมสอนทุกอย่างเลยอ่ะเดี๋ยวผมซูมเข้าไปนะครับ จะได้เห็นกันชัดๆเนาะอย่างแรกนะครับก็คือสมมุติว่าเราอยากลบคำว่า test ออกอ่ะเกินแล้วก็แค่ขีดค่าปุ๊บหายไปแล้วเห็นไหมครับ สะดวกมากๆนะครับ หรือไม่เราอยากจะ add text ระหว่าง Apple กับ Pencil นะครับ แล้วก็แค่กดค้างไว้ปุ๊บ แล้วก็เขียน new ปุ๊บ เห็นไหมครับ แล้วก็มันก็จะแทรกมาอยู่ตรงกลางเลยนะครับ หรือไม่ถ้าเราอยากจะ select นะครับคำใดคำหนึ่งนะครับ อย่างผมอยาก select คำว่า Apple ก็วงไว้เลย Apple หรือ Apple News ปุ๊บ เห็นไหมครับ หรือเลือกทั้งหมด ง่ายมากๆเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับ ง่ายมากๆนะครับเดี๋ยวผมลองลบให้ดูก่อนปุ๊บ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 สมมติว่าเราเขียนไปคำว่า A B C D อย่างนี้นะครับ แล้วเราอยากจะแยกระหว่าง A กับ B ออกจากกัน แล้วก็แค่ขีดคั่นตรงกลาง ขีดไปปุ๊บปุ๊บ มันก็จะเหมือนกด space bar ให้อะครับ หรือถ้าเราเปลี่ยนใจอยากรวมกัน แล้วก็แค่ขีดอีกรอบ มันก็จะรวมให้เลยนะครับ เรียกว่าสะดวกมากๆเลยนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันอีกอย่างที่น่าสนใจนะครับ แต่เสียดายที่ใช้ได้แค่ภาษาอังกฤษเนาะนั่นก็คือแอป Note ของเรานั่นเองนะฮะ สมมติว่าเราเขียนอะไรไปก็ได้นะครับ อย่างเช่น Apple Pencil เหมือนเดิมนะ Apple Pencil เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ขั้นแรกนะครับ เราก็ทำการ select คำของเรานะครับปึ๊บ แล้วก็กด copy as text นะครับ กดไปเลย แล้วก็หลังจากนี้นะครับ พอเราไปกด paste ตรงไหนสักที่นะครับ เห็นไหมครับว่ามัน generate มาเป็นตัวอักษรให้เราเลยนะครับ โอเคครับ ก็ขอจบการแนะนำสั้นๆนะครับ ของคนที่ใช้ iPad แล้วก็ Apple Pencil อยู่นะครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe Channel ของเราด้วยนะครับผม CIT Channel สำหรับวันนี้ขอตัวนะครับ บ๊ายบาย